S M E Startup Podcast encourage you to start your own business Young Money Maker.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งใน เอส เอ็ม อี Startup Podcast อย่าง Money Maker ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวของผู้ประกอบการอายุน้อยมาฝากเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัตตาเลี่ยนตัดแต่งขนใต้สะดือของคุณผู้ชาย ธุรกิจท้าทายสังคมเอเชียของนักศึกษาสิงคโปร์ แบรนด์ Bovam จากปัญหาที่เจอกับตัวเอง นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ไม่เพียงตอบโจทย์และสร้างความพึงพอใจในการใช้ แต่ยังเป็นสินค้าทำเงินจนหลายประเทศติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่าย ที่สำคัญผู้ประกอบการรายนี้กำลังศึกษาชั้นปีที่สี่ในมหาวิทยาลัยค่ะ แต่จับพลัดจับผลูค้นพบเส้นทางเดินธุรกิจได้รวดเร็ว ทำให้เชื่อว่าอีกไม่นานพวกเขาอาจไต่อันดับสู่การเป็นนักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้านเป็นแน่ เรากำลังพูดถึงไลดอนอองและนอร์แมนเตียว นักศึกษาปีสุดท้ายวัย ยี่สิบสี่ ปี จาก Singapore Management University กับธุรกิจเครื่องโกนตัดแต่งขนบริเวณใต้เข็มขัด ในชื่อผลิตภัณฑ์ Globe Trimmer แบรนด์ Bovam จุดเริ่มต้นค่ะมาจากการที่สองหนุ่มมักประสบปัญหาเมื่อต้องโกนขนหรือตัดแต่งขนด้านล่างด้วยมีดโกน แล้วมักจะลงเอยด้วยการได้แผลได้เลือดซิบๆมา
Oh my god.
สำหรับคุณสุภาพบุรุษ การตัดแต่งหรือโกนขนบริเวณดังกล่าว ถือเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะเป็นการรักษาสุขอนามัยของร่างกาย อีกทั้งผลสำรวจก็ระบุว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิง ชมชอบผู้ชายที่ดูแลตัดแต่งขนส่วนนั้น สำหรับวิธีการกำจัด หากต้องใช้วิธีแว็กซ์กับการโกน ผู้ชายส่วนใหญ่ค่ะ เลือกวิธีหลัง ซึ่งบ่อยครั้งก็ไม่สะดวก แถมบางทียังสร้างความเจ็บปวดให้ด้วย ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ไลดอนและนอร์แมน จึงเกิดความคิดจะหาผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานสะดวก และช่วยแก้ปัญหาของคุณผู้ชาย กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายในเอเชียมีพฤติกรรมตัดแต่งเล็มขนบริเวณนั้นเป็นประจำ เราพบว่ามันมีช่องว่างในตลาด ถ้าเราสามารถผลิตอุปกรณ์มาเติมเต็มความต้องการตลาดได้ก็คงดี นอกจากนั้นยังเป็นการแหวกขนบต้องห้ามเกี่ยวกับการกำจัดขนใต้สะดือของผู้ชาย และเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาอนามัยบริเวณนั้นด้วย ไลดอนกล่าว หลังจากที่มุ่งมั่นว่าจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการขจัดและตกแต่งขนสำหรับผู้ชายค่ะ นอร์แมนและไลดอนก็เริ่มศึกษาข้อมูล ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทดลองแล้วทดลองอีกจนพึงพอใจ โดยเน้นที่ความปลอดภัยในการใช้งานเป็นอันดับแรกค่ะ กว่าจะลงตัวทั้งในเรื่องของดีไซน์และวัสดุที่ใช้ผลิต ก็ผ่านการทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ เดือน จนกระทั่งเดือนกันยายน ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเขาก็แนะนำผลิตภัณฑ์แรก Globe Trimmer ออกสู่ตลาด โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า Bovam ปัตตาเลี่ยนสำหรับโกนหรือตัดแต่งขนใต้สะดือสำหรับผู้ชายที่อ่อนโยนต่อผิว และรับประกันความปลอดภัยว่าจะไม่ทำให้บาดเจ็บ นอกจากนั้นค่ะ ยังเป็นปัตตาเลี่ยนกันน้ำที่สามารถใช้งานขณะกำลังอาบน้ำได้อีกด้วยค่ะ นับว่าเป็นแบรนด์อุปกรณ์ตัดแต่งขนใต้สะดือแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวของเอเชียเลยทีเดียวนะคะ จำหน่ายในราคาปัตตาเลี่ยนพร้อมใบมีด หวีสองอัน แปรงทำความสะอาด และที่ชาร์จ อยู่ที่ชุดละ หกสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันสองร้อย บาท และเฉพาะใบมีดราคา ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อย บาท หลังวางตลาดได้เพียง สี่ เดือนเท่านั้นค่ะ นอร์แมนและไลดอนก็ทำรายได้เป็นตัวเลขถึง หก หลัก และทำกำไรในเวลาไม่ถึงเดือน อีกทั้งยังได้รับการติดต่อจากซัพพลายเออร์หลายประเทศ ทั้งมาเลเซีย เวียดนาม และจากยุโรป เพื่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ ไลดอนเล่าว่า ครั้งแรกที่บอกกับครอบครัวว่าจะทำผลิตภัณฑ์นี้ ทุกคนก็หัวเราะขำขัน อาจเป็นเพราะเอเชียยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมไม่เหมือนทางตะวันตก แต่ท้ายที่สุดสมาชิกครอบครัวก็ให้การสนับสนุน ไลดอนกล่าวอีกว่า สิ่งที่ยากที่สุดในการเริ่มธุรกิจก็คือ การเรียนรู้ทักษะต่างๆ ที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากค่ะ เราต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง และต้องเข้าใจมันให้เร็วที่สุด มีปัญหารอให้แก้ไขมากมาย ขณะเดียวกันก็มีอะไรใหม่ๆให้เรียนรู้ตลอดเวลา สำหรับผู้ชายสองคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ สิ่งที่ประดังประเดเข้ามาจึงดูค่อนข้างมากเกินไป สิ่งที่ท้าทายอีกอย่างหนึ่งของคนเพิ่งทำธุรกิจก็คือ การประชาสัมพันธ์สินค้าเกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นอย่างไร ไม่ให้ดูหยาบและต่ำ ซึ่งไลดอนค้นพบว่าการใช้อารมณ์ขันเข้ามาแทรกจะช่วยได้ เช่น การใช้ลูกเงาะเป็นสัญลักษณ์แทน และใช้โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ TikTok เป็นช่องทางการตลาด แคมเปญการตลาดของพวกเขาเห็นผลค่ะ ได้รับความสนใจจากผู้ชมจำนวนมาก เพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น ก็มีคนติดตามทาง TikTok ราว สองหมื่น บัญชี คลิปที่ลงก็มียอดวิวหลายล้านวิว ถือเป็นใบเบิกทางที่ดีในการไปสู่ตลาดต่างประเทศ คุณผู้ฟังคะ สำหรับในเอเชียค่ะ ปัตตาเลี่ยนคืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับโกนผม ตัดแต่งผมหรือหนวดเครา ต่างจากฝั่งตะวันตกค่ะที่มีอุปกรณ์สำหรับตัดแต่งขนในที่ลับจำหน่ายเป็นเรื่องปกติ แน่นอนว่าสินค้าแบรนด์ Bovam แม้จะเป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวของเอเชีย แต่ก็เผชิญกับคู่แข่งจากต่างประเทศ ดังนั้นไลดอนจึงใช้กลยุทธ์กำหนดราคาให้ถูกกว่าสินค้าจากสหรัฐหรืออังกฤษ และยังทำโมเดล Subscription จัดส่งใบมีดให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกทุก สาม เดือนค่ะ ไลดอนกล่าวอีกว่า ตลาดอุปกรณ์ตัดแต่งขนใต้สะดือในเอเชีย ถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพค่ะ แถมยังมีแนวโน้มเติบโตได้อีก เนื่องจากคนรุ่นใหม่ เช่นกลุ่มมิลเลเนียล ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก จึงเปิดกว้างในเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้นณขณะนี้ ธุรกิจที่เพิ่งก่อตั้งไม่ถึงปี ไลดอนจึงขอเน้นทำการตลาดในบ้านคือประเทศสิงคโปร์ก่อน โดยมีแผนจะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วฝ่าฟันเพื่อขึ้นเป็นผู้นำในตลาดเอเชียในไม่ช้า ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ